บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC วันนี้ครับ มีสิมาสูบน้ำเลย สูบน้ำออกเอาปลานะครับผม นี่ครับ น้ำแห้งเลย FC นะ ไอ้สูบขึ้นไฮ่นาครับ แล้วก็เอาปลาพร้อมนะครับ มื้อนี้มาลุ้นมาแยงนำกัน มวลปลามหาศาลอยู่นี่หมดนะครับผม FC นะ เดี๋ยวเฮ็ดคันกั้นน้ำก่อนนะครับผม เพื่อที่สูบเฉพาะส่วนนี้ก่อนนะครับผม น้ำจะแห้งเร็วนะครับ กั้นน้ำส่วนหน้าห้วยออกก่อนนะครับผม เอารถไถมาสูบนะครับผม มาใส่พญานาคนะครับ FC นะ เดี๋ยวก็แผงโซลาร์เซลล์นำนะ แป๊บเดียวน่าสิแห้งนะครับผม ก็หาอยู่หากินนะ FC หาอยู่หากินนะครับผม ถือเอาควายมากินหญ้านำนะครับ กินหญ้าข้างห้วยนะครับ แล้วก็ถือโอกาสสูบน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวสูบน้ำพออบนะครับ พอเกิบนะครับผม ปลาน่าสิมีหลาย เพราะว่าบ่ได้สูบหลายปีแล้วนะครับ ห้วยนี้นะครับผม ทีนี้น้ำแห้งก็เลยถือโอกาสสูบกินปลานำ แล้วก็เอาขึ้นไฮ่นานำนะครับ FC นะ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะ FC นะ หาอยู่หากินนะครับผม ไปวิถีชีวิตนะครับผม ความสุขนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ หาอยู่หากินนะครับผม วันนี้สูบห้วยนะครับผม สูบห้วยนะครับ มาเบิ่งปลามื้อนี้นะครับ เต็มอะยะนะ FC นะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะครับผม คลิปของพี่บ่าวนะครับผม อาจจะมีสาระแน่ บ่มีสาระแน่นะครับผม FC นะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาแยงนำกันปลามื้อนี้นะครับ เฮ็ดคันกั้นน้ำก่อนคือว่าเลยนะครับผม ไถห้วยที่เขาสูบน้ำออกนะครับผม ปลา ต้องพูดถึงปลา นี่ เอาไอ้หนักโยนเงียบไปนี่ จบไปนี่ นี่มันน่าสิลึกกุกกระมูนี่ เออ เฮ้ย ยกครับ ยกสิ ยกสิ ปลาก็เริ่มหาหลุมนะ เอฟซีนะ ทำหลุมคนนี้ วันนี้ไม่ได้ตอนแรกก็มาก้านซองอีกทีนึงนะครับผม มันสิออกจากขี้ตมขี้โคลนนะครับ นี่ปลาเส้นเนี่ยมอง นี่ปลามันมุดดินเมื่อกี้นี่นะครับผม หนึ่งตัว ปลาเพียบโดดเลย โอ้ น่ะ ไอ้ช่อนก็มี เอาไป โอ้ ช่อนใหญ่ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ปลาบึน โอ้โห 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 โว้ว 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 ไอ้ที่ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน ใส่โล ใส่โลหนึ่งตัว ตรงนั้น ตรงหญ้า ใส่โลครับผม วัด วัด จับ เก็บไว้ ขึ้นบกเลยทีนี้เว้ย ช่อนขึ้นบกเลย รอน้ำ โอ้ เต็ม โอ้ นะ ขึ้นนะ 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 นี่แค่เซิร์ฟ รอน้ำรวมตัวก่อน ค่อยดูดขึ้นอีกทีนึงครับผม โอ้ ปลาเล็กเยอะมาก ดู เพียบเลยปลาเล็ก ไอ้ช่อนก็มา เอ๊ะ อยู่เฉยๆ จ้ะ เฮ้ย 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 หยุด ไปไหน ไปไหนจ้ะ เฮ้ย ไงหลัง แค่เบื้องต้น แค่เบื้องต้น แค่เริ่ม แค่เริ่ม วันนี้เอาปลาหมดหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยเตี้ย เป็นเหยียบปลาวันนี้ นี่ดูปลา ไอช่อน นี่ช่อนนี่ เยอะ ปลา เอ้ย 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 ปลา แข็ง เฮ้ย ช่อน เอาชมไว้มาส่วนก่อน กินไม่หมดเหรอ เหยียบปลาวันนี้ ทางก่อน โอ้ย เหยียบปลาก่อน ให้ดู นี่ปลาช่อนตัวนี้ นี่ปลาช่อน เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ปลา เบิ่งนี่ คุณนายเบิ่งปลาเพียบ ปลาใหญ่ต่างหาก เออ เดี๋ยว อาจจะมาคอยตัวกัน โอ้ แซ่บม่วนนะคุณนะ เรา โอ้ย ผมจะไปเอาแล้ว พักก่อน ตัวนี้ปลาตอง หลายๆ โอ้ ไปชมก่อน ชมผลงานพอแล้ว คลิปยาวแล้ว โอ้ ฮะ ชมปลา บางส่วน ผมเมื่อยแล้ว พักก่อนผม เอา นี่ปลาช่อน นี่บางส่วนนะเบิ่งนี่ โอ้ โอ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้ครึ่งนะครับ เอฟซี นะ ยังไม่ได้ครึ่งไปเลย ปลาเนี่ย เออ เต็มมันเนี่ยนะครับผม นี่ปลา นี่ปลาน้อยนะครับผม โอ้ เก็บบางส่วนนะครับผม เอฟซี คุ้มค่า คุ้มค่า ดูนะ เต็ม เต็ม เออ โอเคครับผม ยังมีครึ่งนะ ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวพักก่อน คุ้มค่า คุ้มค่า ดูนะ เต็ม เต็ม อันนี้เก็บยังไม่ครึ่งของที่สูบน้ำนะครับ เอฟซี นะ เดี๋ยวพักก่อน เมื่อยแฮงนะครับผม เมื่อยเอเล่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม นี่ปลาได้หลายเทนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ